เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเราเนี่ย ให้รู้สึกสบาย ปรับ ท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะ ให้รู้สึกผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและก็จิตใจ ต้องผ่อนคลายนะลุงนะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ย รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ต้องใจเย็นๆ ต้องผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจ ต้องค่อยๆทำ ค่อยเป็นค่อยไป หยุดใจนิ่งใจใจ ทำความรู้สึกว่าใจของเราเนี่ย อยู่ในบริเวณแถวกลางท้อง อย่างนี้ ไปก่อน ตั้งใจใสๆ ใจเย็นๆ ปลือตาหรือเผยอเปลือกตานิดหนึ่ง ในระดับ ขนตาสัมผัสกันนะ คล้ายๆกับให้แสงลอดได้นิดหนึ่ง ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน อย่าไปเร่งรีบอย่างผิดหลักวิชา ในการไปเน้นไปเค้นไปกำกับ อะไรต่างๆเหล่านั้น ต้อง สบายๆ อย่างนี้นะ จึงจะถูกหลักวิชา สมมติว่าใจแวบไปคิดเรื่องอื่น ก็ไม่เป็นไร ช่างมัน สองคำนี้นะ พอรู้สึกตัวก็ กลับมาเริ่มต้นใหม่ ต้องเป็นคนพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ อย่าไปฮึดฮัด ไม่ต้องไปเสียดาย พร้อมเสมอสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ที่จะฝึกใจให้หยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย อย่างถูกหลักวิชา เพราะเรายังเป็นนักเรียนฝึกใหม่กันอยู่ ก็ต้องค่อยๆประคับประคองใจกันไปอย่างนี้นะ จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าการทำสมาธิ ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรา เราก็สามารถทำได้ ค่อยๆประคองใจกันไปอย่างนี้ จนกระทั่งใจมันจะค่อยๆนิ่ง นุ่มเบาสบาย เราอยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ เราก็ทำตามความรู้สึก ของใจที่อยากจะทำอย่างนั้น ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น อย่างง่ายๆสบายๆ ประคองกันไปอย่างนี้จนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยจะค่อยๆปรับเปลี่ยนสภาวะ จากหยาบ ค่อยๆไปสู่สภาวะละเอียด คือความรู้สึกที่ร่างกายของเราค่อยๆเจือจางลงไป เลือนลางไปเรื่อยๆจะรู้สึกตัวหายไปเลย คล้ายๆกับเราไม่มีตัวตน ไร้น้ำหนัก กายเบา ใจเบา กายของเราเบาแล้ว ใจฟ่องเบาแล้ว นี่เรามาได้ค่อนทางแล้วนะ อย่างที่ เรานึกไม่ถึงเลย ว่าเราเดินทางไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ค่อนทางแล้ว อย่างที่เรานึกไม่ถึง ทั้งที่ยังไม่มีภาพอะไรมาให้เราดูนี่แหละ แต่ความรู้สึกที่อยากนั่ง อยากอยู่กับอารมณ์นี้เป็นนานๆ นิ่งๆ นุ่มๆ นานๆ อย่างสบายๆ โดยไม่คำนึงถึงเรื่องอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ากายเริ่มเบา ใจเบา ใจสบาย ใจสบายนี่แหละคือต้นทาง ของการเข้าถึงความสุข ที่แท้จริง ยิ่งสบายเพิ่มขึ้น ใจก็หยุดนิ่งได้นานขึ้น ยิ่งใจหยุดนิ่งนานขึ้น ก็ยิ่งสบายมากขึ้น ต่างก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ตรงนี้สำคัญนะลูกนะ ตรงนี้สำคัญทีเดียว จงปล่อยให้มันเป็นไป อย่างที่ประสบการณ์ภายใน เป็นเช่นนั้น ปล่อยให้มันเป็นไป อย่างที่ใจอยากจะเป็น โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น เพราะเราอยู่ในช่วงระหว่างการเดินทาง ไปสู่จุดหมายปลายทางที่ศูนย์กลางกายฐานที่7 ซึ่งเราห่างเหินมานาน เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นไป อย่างสบายๆ ก็หยุดนิ่งไปเรื่อยๆ นิ่งๆ นุ่มๆ นอนๆ อย่างสบายๆ อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชานะลูกนะ เราเริ่มกันอย่างนี้ก่อน จนกระทั่งความสบายเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แค่ประคองใจอยู่ในสภาวะนั้นต่อไปอีก อย่างสบายๆ ถ้าได้อารมณ์แบบนี้ ความรู้สึกอย่างนี้ ให้รักษาต่อไปอีก อย่างนั้นแบบนั้น แบบเดิม ต่อไปเรื่อยๆ ความสบายก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น เพิ่มปริมาณมากเข้า จนเราไม่ต้องการอะไรอีกทั้งสิ้นในโลก ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของก็ไม่ต้องการ อยากอยู่กับอารมณ์นี้ไปนานๆ ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปเพียงใดก็ตาม ไม่อยากคิดถึงอะไรทั้งสิ้น ไม่อยากเลิกนั่ง อยากนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ต้องอย่างนี้นะลูกนะ คือใจจะหยุดนิ่ง เป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ เราเกิดมาก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้ ยิ่งใหญ่กว่าการได้เป็นอะไรทั้งสิ้น ยิ่งใหญ่กว่าการได้อะไรทั้งสิ้น ได้ใจที่หยุดนิ่งสนิท ติดกลางกายฐานที่เจ็ด เราจะรู้จักความสุขที่แท้จริง ในวันที่ ใจของเราหยุดนิ่งนี่แหละ อย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนเนี่ยหมั่นฝึกฝนอบรมใจกันไป ทุกๆวัน หยุดนิ่งไปเรื่อยไอ้นิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆนิ่งไปอย่างนี้ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ
บูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์ และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ใส แผ่ขยายความรักความปรารถนาดี ให้โลกสงบร่มเย็นแล้ว ต่อจากนี้ไป เราจะได้อธิษฐานจิต เป็นผังสำเร็จของชีวิต ในสร้างบารมีของพวกเราต่อไป อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคณมการังกโรมเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้จุดประทีปโคมไฟ
ได้จุดประทีปโคมไฟ
เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
และกลั่นใจให้ใส
และกลั่นใจให้ใส
ด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนา
ด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนา
ขออานิสงส์แห่งบุญนี
ข้ออานิสงส์แห่งบุญนี้
จงดลบันดาลให
จ้งดลบันดาลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บริสุทธิ์กายวาจาใจ
บริสุทธิ์กายวาจาใจ
มีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างไสว
มีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างไสว
ประสบสิ่งที่ดี
ให้ประสบแต่สิ่งที่ดี
มีสิริมงคล
มีสิริมงคล
สัมฤทธิผล
สัมฤทธิผล
ในสิ่งที่พึงปรารถนา
ในสิ่งที่พึงปรารถนา
ให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
ให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
มีรูปกายสง่างาม
มีรูปกายสง่างาม
ผิวพรรณวรรณะผ่องใส
ผิวพรรณวรรณะผ่องใส
ประกอบด้วยกายลักษณะมหาบุรุษ
ประกอบด้วยกายลักษณะมหาบุรุษ
ครบถ้วน32ประการ
ครบถ้วน32ประการ
มีอายุขัยยืนยาว
มีอายุขัยยืนยาว
ได้สร้างบารมีเป็นนานๆ
ได้สร้างบารมีไปนานๆ
จะเดินทางไปที่ใด
จะเดินทางไปที่ใด
ให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน
ให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน
มีความสุขสำราญในการสร้างบารมี
มีความสุขสำราญในการสร้างบารมี
ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
เป็นที่เคารพยกย่อง
เป็นที่เคารพยกย่อง
ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ให้มีมหาสมบัติอัศจรรย์
ให้มีมหาสมบัติอัศจรรย์
ทันใช้สร้างบารมี
ท่านใช้สร้างบารมี
ในปัจจุบันชาตินี้
ในปัจจุบันชาตินี้
เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์
ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์
ให้ได้เพศบริสุทธิ์
ให้ได้เพศบริสุทธิ์
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
ในร่มเงาพระพุทธศาสนา
ในร่มเงาพระพุทธศาสนา
วิชาธรรมกาย
วิชาธรรมกาย
ในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์
ในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์
ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ให้ถึงพร้อมด้วย
ให้ถึงพร้อมด้วย
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข
ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย
ให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย
ตั้งแต่ยังเยาว์วัย
ตั้งแต่ยังเยาว์วัย
สามารถรึกชาติได้
สามารถรึกชาติได้
ให้ได้สร้างความดี
ให้ได้สร้างความดี
ตราบชีวีบทสิ้นอายุไข
ตราบชีวีหมดสิ้นอายุไข
ครั้นละโลกไป
ครั้นละโลกไป
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
ในวงบุญพิเศษ
ในวงบุญพิเศษ
เขตบรมโพธิสัตว์
เขตบรมโพธิสัตว์
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ให้ได้บรรลุธรรม
ให้ได้บรรลุธรรม
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
พระมงคลเทพมุนี
พระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระบรมพุทธเจ้า
ของพระบรมพุทธเจ้า
และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกทุกพระองค์
ทุกๆพระองค์
จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อเวรา
อเวรา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อัพยาปัชชา
อัพยาปัชชา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อนีฆา
อนีฆา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
แก่ตาย
เกิดแก่ตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยหมด ทั้งสิ้น
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหะตุ
ปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้ทุกข์
ที่ท่านได้ทุกข์
ขอให้ท่านมีความสุข
ขอให้ท่านมีความสุข
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้สุข
ที่ท่านได้สุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นชลาภุชะ
ที่เกิดเป็นชลาภุชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ
จงมารับกุศลผลบุญ
จงมารับกุศลผลบุญ
ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ
ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ